สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ กับช่องแบตโหลดเตี้ยแฮ่แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าโคตรสายโหลดเลยครับ วันนี้นะครับ ผมอยู่กับพี่ชายผมนะฮะกับช่อง naypalagkorn เดี๋ยววันนี้เขาจะมาชิมฝีมือ การทำอาหารของผมครับ มาดูว่าวันนี้ทำอะไรกัน พี่กรณ์โอ้โห ถึงพอดีเลยครับพี่มาเลยครับถืออะไรมาครับเนี่ย
ถือไอ้ช้างแมนมอส
มึงจะหันฉลากไปทำไม
อืม
จำแม่มอสอ่ะเออเป็นไงบ้างวันนี้
ช้างแมนมอส ก็สวัสดีครับ
ช่องอะไรครับ
ช่องช่อง naypalagkorn นะครับวันนี้มาเยี่ยมแบบโหลดเตี้ย
ที่ไหนครับที่ไหนฮะ
ที่เขาใหญ่
ครับเขาใหญ่โอ้วันนี้อากาศเย็นมากเลย
บรรยากาศแถวนี้รู้สึกว่ามันจะรู้สึกมัน
อ้างว้างไหม
มันจะมีศาลพระภูมิไหมนะ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีอันนั้นมันซี
อ๋อ
จี ทำขึ้นมาหมดอะซีจีหมดเลย
โอ้ครับครับรู้รู้สึกแบบน่ากลัวยังกลัวยังไงไม่รู้
เหรอ
เนี่ยครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะทำกับข้าวให้พี่กรณ์ว่าอาหารของเราเมนูง่ายๆกับแกล้มแต่รับรองว่าอร่อยแน่นอน
กับแกล้มโอ้โหที่มานี่คือนี่เตรียมไว้แล้วใช่ไหมเนี่ยเตรียมไว้แล้วนี่นี่หอมอินเดียนี่เตรียมให้กินแล้วใช่ไหม
เตรียมมาแล้ว เดี๋ยวอ่า หอมอินเดีย
อันนี้คือ
หอมอ่ะมะม่วง
มะม่วงซอย
มะม่วงภาษาอังกฤษว่า
โอ้นี่ไม่มาแล้วนะวันหลังอ่ะกินที่บ้านดีกว่าต้องเตรียมแค่หอมอินเดียมาเนี่ยผมมากินนะเนี่ย
มะมะม่วงอะมะเล่นเล่นหน่อยดิมะม่วง
เนี่ย มะม่วง mango
อ่ามะม่วงสุก
มะม่วงสุก mango สุก
mango and yellow ทีเออ
เออ แมงมามาทำไมอันนี้คัด
ไม่คัดเล่นดิบๆเลย
เอาเอา
มะม่วง
mango
มะม่วงสุก
mango yellow
มะม่วงฟ้าลั่น
มะม่วงเย็นโกฟาลันไอ้บ้ามึงจะเรียกอะไรของมึงเนี่ยเออ
เหมือนกับ mango and the sky เดี๋ยวเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเนี่ยมะม่วงฟ้าลั่นอ่ะ
อ๋อเออ
กินข้าวมายังเนี่ย
กินข้าวยังไม่กินเลยเนี่ย
อ๋อมากินนี่นี่เลย
นี่คือล้างท้องมาแล้วเนี่ย
จัดไปเดี๋ยววันนี้ผมจะจัดเมนูให้คุณพลังกรกินแบบ
น้ำ
แบบพรีเมียม
พรีเมียมเลย
อันนี้หอมแขกนำเข้านะ
หอมแขกนำเข้า
นำเข้าจากอินเดีย
โอ้โหนี่กูซื้อ
อ่ะโชว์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 หน่อย
นี่กูซื้อไล่วนาสินเนี่ยเนี่ยหอมอินเดียเนี่ย
อืมอันนี้มันนำเข้า
นำเข้ามาจากบ้านเหมือนกันดีครับ
เลมอนเลมอนโชว์หน่อยโชว์หน่อยเลมอน
เลมอนนี่ก็นำเข้าครับ
จากอินเดีย
เนี่ยร้านข้างทางเนี่ยเอามาเนี่ย
จากอินเดียครับผมแล้วก็มีหอมหอมซอย
ครับ หอมซอยนี่
อันนี้ก็เป็นหอมอิตาลีครับหอมหอมหอมอิตาลีอิตาลีอิตาลีพริกพริกอะไรพริกอะไร
อันนี้ก็นำเข้ามันนำเข้าเหมือนกัน พริกอันนี้พริกของจริง
ยังไงครับ
นำเข้าเหมือนกัน
จากไหนครับ
นำเข้าจากปากซอยดูการดูการซอยเขาเป็นชิ้นๆเลย
เฮ้ย เฮ้ยเลย
ครับ
เอาวางไว้เลยทำเลยไหมพี่หิวหิวยังหิวยัง
เว้ย
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไม่ไหวจริงๆไม่ใช่กูเหนื่อยกับมึงแล้วนี่พูดมานานแล้วเนี่ย
รอมึงมานานแล้วใช่ไหม อ่ะโอเคแล้วทำเลยดีกว่าเฮ้ย
อะไร
มาอีกแล้วช่องครัวมาโดมาอีกแล้ว
อ้าวไม่แล้วเหรอ
มาอีกแล้วนู่น
โอ้โห
อ่ะครัวมาโดไหนๆก็มาแล้วไปหยิบไอ้กระมังกับไอ้ไอ้กับปลาในครัวให้หน่อยดิเดี๋ยวจะทำเลยนะครัวมาโดไปเลยนู่นเลยมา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 
ไม่ได้
โอ้โห
อ๋อ
สวัสดีครับผมมะโด่งถนัดหอยฮะ
โอ้โห
วันนี้
มา
มาแบบ
มา
มาแบบงงๆอ่ะ
มาปุ๊บก็ใส่อ้ายเลยเนาะหำเนาะ
เออ
ใส่แน่ใส่แน่โอ้ย
นั่งนั่งได้ปะนี่
นั่งได้ครับนั่งได้ครับ
โอ้อีหยังนี่เห็นหยังกันนี่
เก้าอี้ลีครับ จะทำเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเป็นยำด้วยกันเป็นย
ย้ำหยังวะ
ำยำปลาดอลลี่นะฮะนี่ฮะ
อ๋อนี่บ่
ปลาดอลลี่นะครับอันนี้สุดยอดเลยนะ
สุดยอดของดอลลี่
ปลาดอลลี่เลยเอาทำเลยดีกว่าไหมหิวยัง
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
โอ้มานี่เลย
แซ่บบ่ล่ะมันสิแซ่บบ่ล่ะ
อ่ะลองลองใส่บ้าง อ่ะเราทำให้ดูเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมจะทำน้ำจิ้มก่อนนะครับผม
จิ้มครับ
ผมผมจะใส่น้ำปลาก่อนเลยดีกว่านะใส่น้ำปลาก่อน
ใช่เหรอ
อีหยังนะ
โอเคโอเคโอเคครับผมพริกก่อนนะครับผมพริกก่อน
ครับพริก
นะฮะ นะพริกก่อนครับผม
เผ็ดบ่นี่กินมั้งล่ะ
ดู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 
ใส่ใส่ใส่หมดเลย
กินกินมั้งให้พลังก่อนชิมก่อนมันเผ็ดบ่นั่น
พริกความมั้ยวะ
เออ
อันนี้
ชิมดูดิ
ลองดู
พริกความมั้ว
เผ็ดบ่
อืมหืมเผ็ด
เห็นไหม ไม่
เผ็ดทุกเม็ด
ไม่ปลอมนะ
ของแท้
เอาของแท้โอเค
อืมได้แสดงว่าของแท้
แล้วก็ตามด้วยนะครับผม หอมแดง
หอม
หอมแดงนี่นำเข้า
นำเข้าจาก
ของเรานำเข้าจากอินเดียตัวนี้นะ
อินเดีย
ครับผมจากรัฐทัชมาฮาล
ครับผมจากรัฐทัชมาฮาล
นี่หอมแขกบ่แม่นบ่นี่
ครับนำเข้า
อ๋อมาจากอินเดีย
ครับนำเข้านำเข้าเอาใส่หอมเข้าไปเลยนะครับผม
หอมแขกโอ้
ดูท่าดูท่านี่นี่ดูแขนดูแขนอันนี้ทำเหมือนเหมือนกับเอาข้อศอกหมามาทำอ่ะดู
ว่า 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 เออ
ไม่ต้องพูด
แล้วเชฟเขาขาดความมั่นใจ
ข้อศอกหมา
เอาแล้วครับ
โอ้ยว่าบาปหลาน
แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับผม
กระเทียม
ตามด้วยกระเทียมนะกระเทียมนี่ก็นำเข้านะ อันนี้นำเข้าจากออสเตรเลียตัวนี้นะ
แสดง ไม่ไม่ได้ทำเองสักอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
นำเข้า
น้ำเข่ามาเหมือนเลย
นำเข้าหมดเลยครับ
น้ำข้าว
นิดหน่อยพอไหมครับผม
พอพอพอตรงนี้แหละ
พอนะครับผม ต่อไปน้ำปลาครับผม
ป้าบอกแล้วว่ากินยาแขนสั้นอย่าแขนสั้น
ยิบให้แน่ยิบให้แน่
ห่วย
ยังไอ้ยิ้มหายเอ้า
เฮ้ย
บ่ยิบให้หัวมันหรอก ให้มันซอยเหลือแต่ของ
เฮ้ย เกรงใจเชฟหน่อยเชฟเขามาไกล
น้ำปลาแท้บ่นี่
นำเข้า
น้ำเข่าอีกแล
ครับผม
้
อันนี้จากแม่น้ำแปซิฟิกนะ
ว
นับไปที่สิบ
พอนะครับอันนี้เราใส่ไปแค่บ่วงเดียวนะฮะเดี๋ยวภาษากลางบ่วง
อีกบวงหนึ่งอีกบวงหนึ่ง
บ่วงหนึ่งนะครับผม
อีกอีกอีกน้อยอีกน้อย
อันนี้ เอฟซีบอกว่าบ่วงหนึ่งนะครับผมโอเค
พอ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 เออ
อันนี้เชฟจริงหรือเปล่าเนี่ย
เชฟเองครับผมแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับผม
ครับ น้ำอันนั้นอันคืออะไร
น้ำตาล อ่ะน้ำตาลครับผม
น้ำเชื่อมมานี่
ครับน้ำเชื่อมครับ
โอ้เชื่อมมาแล้ว
ครับออกเหล็กได้หมดแล้วเชื่อมทุกอย่าง
ยอดเลยนะหมดแล้วใช่ไหม สุดยอดเลย
อีกเยอะ
อีกเยอะ
<laughs>
อ่ะผงนัว ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะใส่เลมอนนะครับ
เรมอนคือนำเข้า
อันนี้ อ่านำเข้าครับ
นำเข้ามาจากบ้านเนี่ยนำเข้าจากร้านค้าเนี่ย
ไม่ต้องพูด
อีกเยอะ
อีกเยอะมึงอ่ะสร้างความเปรี้ยวนะฮะนี่นะฮะ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้านะครับผมคลุก
อืมคลุกเข้าไป
นะครับแล้วก็ใส่มะม่วงนะครับมะม่วงนี่ก็เป็นมะม่วงออกล้องนะครับนำเข้าเหมือนกันครับผม
ออกร่อง
โอ้ขอบคุณมาก
นำมาจากข้างหลังบ้านเนี่ยต้นมะม่วงเนี่ย
แม่งรู้สึกว่ากูเหงื่อแตกเพราะแม่งกดดันกูไอ้เหี้ยไอ้นี่ก็กดดันนี่ก็กดดันใส่มะม่วงเข้าไปเลย
เร็ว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  มันสิได้กินบ่เนาะมื้อนี้
ใส่หมดไปเลย
ได้หมดเลยบ่
หมดเลย
ไม่มันสิบ่สมบ่หำ
มันไม่ส้มหรอกมันแค่เปรี้ยวเฉย
ถ้ากินไม่ขี้แตกก็อร่อยแล้ว
นี่ฮะคลุกเคล้าเข้าไปครับผมเรียนเชฟมาสิบกว่าปีแล้วนะ
สิบกว่าปี
ครับผม
ได้แค่นี้
ได้ดีแค่นี้ป่ะ
ได้ดีแค่นี้บ่
เดี๋ยวสักทีละเป็นไงพี่สุดยอดไหม
เออ
เกิดมากูไม่
นั่งหาที่แตกยังไงเนี่ย
เออคนไปก่อนเดี๋ยวจะให้
คนไหนแม่มันนั่งอยู่ซื้อยังเนี่ย
โอ้ยไอ้สนบ่
เดี๋ยวสิปรุงเองเออ
เกิดมายังไม่เคยเห็นเลยนะ
โอ้ตายแล้วเอาโอเคเอาไอ้คนให้
เดี๋ยวสิปรุงเอง อ่ะเดี๋ยวขอขอชิมชิมดูก่อนนะครับผม
เป็นยังไง
อือหือ
แซ่บเสย
โคตรนัวเลยครับผมพี่วังครับผม
สุดยอด
แซ่บเสย
แต่แต่ต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าพวกเรา เอทีเค
อ๋อโอเค
มาแล้วนะ เอ ที เค หมดแล้วครับตรวจหมดแล้ว
โอ้
ปลอดภัยโควิดแน่นอน
ครับ
เอามา
ใส่น้ำปลากันไหมพี่
ฮะ
ได้ให้จัดโด่งชิมหน่อย นี่ เวลาเนี้ย ยังไงแซ่บปะใครยังอีก
ขัดมะนาวนิดหนึ่ง
ขาดความอร่อยเฮ้ย
เดี๋ยวใส่ปลาไปก็จะ
ใส่อะไร
มะนาวใส่ได้แล้วได้ได้มันแล้ว
ใส่อะไรอีก
แซ่บมันแล้ว
พอแล้วใช่ไหม
อืมแซ่บมันแล้ว
พอแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ชี
ผักชีโรยหน้า
นะครับผมใส่ผักชีเข้าไปเลย
แต่มันจะไปโรยทำไมมะม่วงอ่ะโรยหน้าพวกเองก่อน
จัดจานเลยไหมพี่
จัดจาน
จัดจานเลยเดี๋ยวตักราดไป
โอเคเดี๋ยวเคลียร์ของ
เดี๋ยว
เคลียร์ของ เอาละครับขั้นตอนสำคัญนะครับผม เราก็จะราดน้ำยำลงไปที่ปลาดอลลี่ที่เราทอดกรอบๆมาเลยครับผมไปดูเลยครับอือหือ
ได้บ่เนาะกูว่านี่
ใส่พืชเกาใส่พืชเกาละไอ้
แซ่บคือเก่า
เกา โอเคเอาแค่นี้พอนะครับโอเคครับหลังจากจัดการแล้วครับ อ่ะขอไปลองชิมก่อนเลย
ให้กินก่อนบ่
เอาคุณเป็นช่องรายการอาหารโดยแท้คุณต้องชิมก่อน
โอเค โอเค โอเคเดี๋ยวผมจัดดู
จับดูไปเลย
อร่อยไหมอร่อยผมบอกเลยนะเอาตามตรงเลยนะเราไม่ต้องหลอก
อ่าคอมเมนต์เลยคอมเมนต์เลย เออ จะได้ปรับปรุงจะได้ปรับปรุงตัวเอง
ผู้ชมนะ เราไม่หลอกผู้ชมนะครับ
ครับจะได้ปรับปรุงครับผมไม่ผ่านก็บอกเลย ยำปลาดอลลี่ครับผม ยำมะม่วง
ยำปลาดอลลี่
อ่า
ใส่มะม่วง
กับมะม่วงสดปลาดอลลี่
อกหลอง พร้อมเข้าปาก
<laughs> อ่ะลอง
เอ้ย
โอ้ my god ไหม
ปลากรอบ น้ำยำอร่อย เปรี้ยวหวานมัน แต่ว่า ขาดเผ็ดนิดหน่อย ทีหลัง พริกเนี่ย
แยกเลยนะครับ
น่าจะโขกเอา
ครับ
น่าจะโขกเอาดีกว่านะดีกว่าซอยเพราะว่ามันจะได้รสชาติพริก
ครับผม ผมซอยผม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 ซอยเพราะพอดีผมชอบซอย
งานะ อ่าชอบชอบซอย
ชอบซอย ขาดไม่ได้ครับเชฟมือหนึ่งกับช่อง naypalagkorn ชิมเลยพี่ชาย
ที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
จิ้มเลยพี่
ไม่สิเคลียร์ให้นางเคลียร์มันไกลหรอวะ
อ่ะ เอาอันนั้นด้วย
ตามไปผัก
ตาม อ่า
ถึงจะได้รสชาติโอ้ได้นะ
ใครได้ครับ
จากใจนะ
อืม
ถ้าไม่อร่อยผมไม่พามาทำอีกแล้วนะ
คือว่าก็อร่อย อร่อยจริงๆไม่ได้โม้
อ่า
นะฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับทั้งสองท่านนะครับที่ชมว่า
ครับ ก็
ขอบคุณครับ
ผมทำอร่อยครับผมวันนี้ก็เป็นบรรยากาศชิวๆนะครับ กับผม นะครับแบตโหลดเตี้ยนะครับอย่าลืมไปติดตามให้ด้วยนะครับช่องแบตโหลดเตี้ย TikTok แบตโหลดเตี้ยนะฮะแล้วก็อีกช่องทางนึงก็เป็น Facebook IG ก็แบตโหลดเตี้ยหมดเลยครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณโอ้โหสหายหิวทั้งสองคนนี้นะครับผม
ไม่ไม่ฝากช่องนะบอ
กับช่องครัวมะโด่งนะฮะฝากช่องหน่อยฮะฝากช่องครัวมะโด่งหน่อย
ฝากช่องครัวมะโด่งด้วยนะครับ Facebook ก็ครัวมะโด่ง YouTube ก็ครัวมะโด่งนะครับ
ครับ ครับ
เข้าไปติดตามมาได้นะครับก็เป็นคลิปตลกเฮฮาเหมือนกันนะครับ
อ่า
ฝากด้วยแล้วกันครับ
อ่าแล้วก็ช่อง
naypalagkorn ครับ ก็เป็นแนวแบบไลฟ์สไตล์เนาะอยากจะทำอะไรก็ทำ
ครับ
แต่เน้นๆไปทางสิ่งประดิษฐ์แล้วก็อาหารนั่นแหละครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะทำครับก็ช่วยไปกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
โอเคครับสำหรับคลิปหน้าผมจะทำมาคอนเทนต์อะไร เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่าวันนี้คือผมแค่รู้สึกว่าอยากจะชิวๆบรรยากาศกินข้าวกับพี่นั่งเฮฮากับแก้มอะไรเงี้ยฮะ ส่วนคลิปหน้าจะทำอะไรอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับพี่มีอะไรอีก
คนคนทำยังไม่ได้กินนะ กินก่อน ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
อ๋อ อ่าโอเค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 คนทำอ่ะเขาทำมืออาชีพอยู่แล้วเขารู้อร่อยอยู่แล้ว
อืมเอา
อาชีพ
โอเคปิดคลิปเลยบ๊ายบายครับ
เป็นไง
มาครับผม
ได้
เกินปุยมุ้ยมาครับเดี๋ยวครับหน้าครับผม